i'm ready. เ่เอาของมางตังนี้เออข้าไปเลี้ยงสาวเลี้ยงได้แต่เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฟงเนี่ยเนี่ยทำทางงอนอีก้อโอ้โหอ,อย่าทำนี้ใส่งอนบ่อยให้ผมดูไหมเนี่ยฮยผมไม่ทราบนะ โอ้งอน,งอ,น,งอ,นอะไรให้ผมเมื่อกี้กระโดดโลดเต้นสายอันนี้อะไรเนี่ยเมือหน้านี่นี่แหละนี่ใส่มาสัตว์เอ้ยนี่ๆๆๆกินอวดนี่อื้อมึมๆๆๆๆนจะมีแต่เธอในใจเสมอความทรงจำดีๆจะคงมื แท็กแท็กแท็กทีมยังน้อยดีรู้แท็กยังน้อยดีรู้เอาเธอมาแค่ไหนฉันไม่เคยเลยแท็กหน่อยแท็กหน่อยเออดีมากดีมากโอเคเกับแล้วนะแต่เับสุโขทัยนั่นนะ ที่เอาให้หลงมาไม่ได้นี่ก็เพราะว่าผมต้องกลับมาเรียนนะฮะผมไม่ได้อยู่บ้านเลยครับผมอยู่บ้านได้แค่วันสองวันแล้วผมก็ต้องกลับไปเรียนเพราะว่าเดือนหนึ่งนี่ผมกลับมาบ้านสองครั้งเองนะครับแล้วที่มันอยู่โรงพักมันก็สบายอยู่แล้วครับเพราะมีสารวัตรเลี้ยงมันแค่มันมันก็นอนหน้าโรงพักแต่ถ้ามีโอกาสก็จะไป I'm on own, you have.